อุ้ยมาพร้อมของหวานเลยอ่ะ
ค่ะ
จานนี้อะไรเอ่ย
ช็อกโกแลตลาวาค่ะ
ใช่แล้วว่า
ใช่เป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วตรงข้างในไส้มันก็จะเป็นเหลวๆนิดนึง
น้ำตาลเจิญปกติบางที่เนี่ยก็จะมีใส่ทานกับไอศครีมใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราไม่ได้เสิร์ฟพร้อมไอศครีม
นุ่นว่าไอศครีมมันออกจะหวานไปนิดนึงเปิดร้านเราไม่ค่อยชอบทานหวานจัดเราก็เลยเอาครีมกับสตรอเบอรี่มาตัดหวาน
อืม
ครับ
มันก็จะได้รสเบาๆอะค่ะ
อืมอร่อยดีจริงๆเนี่ยร้านนี้เนี่ยเปิดมาได้ยังไม่ถึง2 เดือนเลยใช่ไหมฮะคิดไงถึงอยากเปิดร้านนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนชอบทาน แล้วก็เคยทำร้านอาหารอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะตั้งแต่กลับมาก็อยากจะเปิดอะไรเป็นของตัวเองดู
อืม
location ด้วยโอกาสแล้วจังหวะยังไม่เหมาะ ทีนี้พอมาเจอที่นี่แล้วรู้สึกชอบส่วนตัวเราชอบ location แล้วก็ถึงเวลาที่
เออทำไมถึงชอบ location ตรงนี้สงสัยมากเลย
คือจริงๆกี้เป็นคน คือกี้รู้สึกว่ากี้ไม่ชอบไปในที่ที่อย่างกรุงเทพมันจะมีที่ที่ไปแล้วโฉงฉางหรือว่ามันไม่ค่อยส่วนตัวบางทีไปแล้วเรารู้สึก ไม่ comfortable จริงๆก็ด้วยคอนเซ็ปต์แรกอยากจะให้คนที่แชร์ใน ฝันหรือ inspiration เดียวกัน
ครับ
มาแล้วก็เป็นที่ที่เรามาแล้วสบายใจก็มาแล้วก็นั่งสบายๆทานอาหารอร่อยๆคุยกันรู้เรื่อง
อุปสรรคในการเปิดร้านเนี่ยเรามีอะไรบ้างครับ
โอ้อุปสรรคก่อนเปิดเนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องของตกแต่งมากกว่า จริงๆแล้วถ้าดูรูปก่อนสถานที่เนี้ยคนเดินเข้ามาแล้วจะชอบแล้วลูกค้าก็จะมาถ่ายรูปร้านแล้วบอกร้านสวยจังเลยแต่คนจะไม่สามารถ
อืมอืม อืม
imagine สภาพก่อนหน้าที่มันเป็นได้เลย
อันนี้มันเหมือนเป็นดาดฟ้าใช่ไหมตาลใช่ไหมมันก็จะแค่เป็นดาดฟ้า
ใช่ค่ะ มันเป็นดาดฟ้าแล้วแต่ก่อนเนี้ย
แล้วทำต้องทำเยอะมาก
คนเช่าเก่าเนี่ยเขาซอยเป็นห้องเล็กๆยิบๆให้
ให้พนักงานเช่าอยู่ใช่ไหมเป็นที่อยู่
ให้ใช่แล้วก็โหดมากเพราะว่าสภาพค่อนข้างแย่
อืม
ค่ะ
แล้วก็เรามาเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ ทำ decorate ทุกอย่าง
ด้วยความที่การแต่งร้านเนี่ยมันไม่ใช่สูตรตายตัวที่เขียนขึ้นโดย Interior Design หรืออะไรก็ตามผู้รับเหมาเนี่ยเขาไม่สามารถทำความเข้าใจกับดีไซน์ของกี้เท่าไหร่มันเหมือนแบบ ทำไมต้องดิบๆอะไรอย่างเงี้ยกี้ก็บอกว่ากี้ไม่ชอบอะไรที่มันเนี้ยบเกินไปอะไรเงี้ยอย่างชั้นเนี่ยให้เอาเหล็กดัดเก่ามาต่อเสร็จอย่างเงี้ยเราเผลอแค่ชั่วโมงเดียวกลับมาทาสีให้หมดทุกอย่างเลยทาสีใหม่พ่นใหม่ให้หมดเลยแล้วก็บอกว่าตายแล้วลบสีออกให้หมดเขาก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมหรือพื้นเนี่ยให้เทแบบขรุขระบ้างไม่ต้องขัด ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ต้องขัดอะไรเงี้ยมันก็คือจริงๆมันก็คือความชอบส่วนตัวแหละค่ะที่อยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้ก็เรื่องการแต่งร้านนั่นก็เป็นปัญหาที่ทำให้ช้า delay ในการที่ในขั้นต้นของการเปิดร้าน
ได้ใช้ interior ไหมครับ interior ออกแบบไม่ได้ใช้ออกแบบเอง
ไม่ได้ใช้ค่ะใช้ทำเองหมดทุกอย่าง
ผมว่านะตาลร้านนี้เนี่ยความยากอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ครับ
ผมนึกภาพนี้ร้านนี้ออกก่อนที่จะมาเป็นร้านนี้นะความยากที่ว่าคุณจินตนาการได้ไงว่าเดินขึ้นมาชั้นสี่เนี่ยแล้วก็ทำเห็นห้องที่เป็นซอยย่อยๆขึ้นมาซึ่ง
จินตนาการได้ ใช่
ไม่รู้สิมันอาจจะมีอะไรที่
คลิก
คงไม่ค่ะแล้วก็มันเห็นภาพในหัว
ใช่ไหมคลิก
แต่หลังจากเปิดมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการบริหารคนนิดหน่อยเหมือนกันเกี่ยวกับการดีลกับคนงานที่ร้านเรื่องคน
เรื่องคนครับ ทุกอย่างครับ
การทำร้านอาหารมัน
ใช่ไหม
ครับใช่ทุก
จะมีปัญหาเรื่องคน
ทุก
ที่ทุก
เยอะ
ธุรกิจด้วยทุกธุรกิจเรื่อง
ที่ธุรกิจครับ
ใช่ค่ะ
ของคน
ครับ
คือกี้เป็นคนประเภทเนี้ยบแล้วหนึ่งร้านเราเป็นครัวเปิดเราจะเน้นความสะอาด
ยากที่สุด อืม
มากๆความสะอาดเป็นระเบียบกี้เป็นเจ้าแม่ระเบียบ
แต่จริงๆกี้เป็นคนแบบนั้นคือจะอยู่ข้างหน้าหรือระบังหรือที่บ้านชีเองก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วไงคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราแก้ไขยังไงครับที่ผ่านมา
ก็จริงๆของกี้เนี่ยตั้งแต่คุยเนี่ยเราก็ต้องบอก
มีความชัดเจน
ชัดเจน
นุ่นมองว่าร้านมันเป็นร้านที่เล็ก มันไม่ใช่ organization ที่ใหญ่ที่จะต้องแบบเป็นขั้นตอน procedure 1 2 3 4 ของเราเนี่ยเหมือนครอบครัว เราอยากให้เขารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน และอยากให้เขาเนี่ยเราถือความเท่าเทียมกัน แล้วอยากให้ทุกคนมีบทบาทในร้าน เราสามารถคอมเมนต์คุณได้ คุณก็สามารถคอมเมนต์เราได้เท่าๆกันแฟร์ๆแต่ที่คำว่าชัดเจนนี่คือนุ่นกับกี้จะพูดกับพนักงานทุกคนที่รับมาตั้งแต่ต้นว่าเราเป็นคนตรง นุ่นว่าปัญหาหนึ่งที่คนมีคือปัญหาของการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันแล้วไปพูดกันเอง แล้วเกิดเป็นความแตกแยก ร้านเรานี่มีไม่กี่คน เพราะฉะนั้นมีอะไรมาพูดกันเลย อย่างกี้อย่างเงี้ย เวลาที่มีอะไรอย่าโยนอย่าโบยกี้เขาจะเรียกมาทุกคนเลยไหนคนนี้ว่าคนนั้นทำคนนั้นว่าคนนี้ทำไหนอยู่ต่อหน้าทุกคนแล้วพูดเลย อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยลดปัญหาลงบ้างอะค่ะ
ผมว่าจริงๆทั้งสองคนเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่าไม่เหมือนคนเปิดร้านอาหารใหม่ๆมา2 เดือนนะเพราะร้านนี้เป็นร้านที่ organize หนึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดสะอ้านรวมทั้งเรื่องของ HR พูดถึงในเรื่องของการดู human resource ก็คือเป็นระบบฝรั่งแต่ผมว่าการจัดการร้านที่ได้ดีส่วนหนึ่งมันเพราะว่า ไม่ใช่ just แค่อยู่เมืองนอก 12 ปี แต่ว่าได้บริหารร้านอาหารด้วย
ค่ะ
ใช่
ประสบการณ์ตรงนั้นจะมาช่วยตรงนี้ได้เยอะไหมครับ
ค่ะ
เยอะค่ะคืออย่างหนึ่งที่กี้ต้องให้เลยคือเจ้านายเก่าเนี่ย train กี้เยอะมากด้วยความที่เขาเป็นคนอย่างนี้เหมือน
เขาก็ด่ากี้เหมือนที่กี้ด่าลูกน้องตอนนี้
ใช่
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วกี้เน้นเรื่องการทำให้เห็นด้วยค่ะอีกอย่างหนึ่งคือ
อยู่ใช่ไหม
ใช่
ตัวกี้เนี่ยกี้เคยทำร้านที่เจ้านายแต่ชี้นิ้วสั่งแต่ไม่เคยทำแต่ของกี้เนี่ยถ้ามากลางคืนจะเห็นกี้นั่งขัดเตาเองค่ะ
ไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไรคุณทำอย่างอื่นแล้วเราขัดเอง
เหมือนกันช่วยกัน
แล้วก็เราทำให้เห็นถ้าเราอยากจะให้เขาเป็นยังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นแล้วนั่นคือสิ่งที่เราพูดและอยากให้มันเป็นจริงๆแล้วนั่นคือสิ่งที่เจ้านายเก่ากี้เขาทำให้เราเห็นจริงๆ
ใช่
อืม
ทำทุกอย่างทำให้เราเห็นทุกอย่างแล้วเขามีใจที่อยากจะทำ
เราก็ต้องการจะสอน train คนแบบนั้นเหมือนกัน
เราไม่ทราบที่ร้านของคุณกี้นี่เปิดทุกวันไหมครับ
ตอนนี้เราเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธค่ะเราปิดวันพุธค่ะ 5 โมงเย็นถึงครัวปิดประมาณ5
อืมครับ
ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเฉพาะตอน มื้อเย็นอย่างเดียว
มื้อเย็นค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะตอนนี้แต่เราวางโครงการไว้ว่าเริ่มจากเดือนหน้าค่ะ
ครับ
อาจจะเปิดเป็น Sunday brunch เป็น Lazy Sunday แหละ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยนะ ถ้าคุณจะเปิดเป็น Sunday brunch เนี่ยคือเรื่องของ
ความร้อนใช่
ความร้อนเพราะว่าแต่เดิมเองผมนึกภาพออกแล้วว่าคุณ freeze จากการที่ว่ามันเป็นห้องภายในจากนั้นก็เป็นดาดฟ้าแล้วก็ตีออกไปข้างนอกเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองผมว่าต้องดูเรื่องแอร์เพราะว่ากระจกเยอะปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ heat loss มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้ามาถึงมันจะ
ค่ะ ใช่ รับความร้อน
ครับ
ตอนนี้เองถ้าเป็นช่วงเที่ยงๆเนี่ยเปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่เย็นนะ
ไม่พอ
ไม่พอ
จริงๆอย่างแรกผมแนะนำได้เพราะว่าผมเป็นวิศวกร
เออถ้าได้
คือเนี่ยฮะหลังคาตรงโซนเนี้ย
ค่ะ
ผมแนะนำว่าควรจะทำอีกชั้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงกลางให้ฉีดโฟม จะช่วย
อืม
สะท้อนความร้อน
เรื่องความร้อน ครับอีกชั้น
ค่ะ
ทำเป็นฉนวน
ที่ทำเนี่ยก็
เป็นฉนวนชั้นหนึ่ง
ให้แค่รองรับน้ำหนักของโฟมที่จะอยู่ตรงกลางได้เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ผมว่าวิธีนี้ก็ง่ายๆนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยผมว่าลด
ครับ ลดได้เยอะ
แดดที่จะมาด้านตรงตรงเลย
เรื่องลดแดดใช่ค่ะ
ครับ
กระจกด้วยอาจารย์ใช่ไหมกระจกก็มีปัญหาเหมือนกัน
กระจกก็อาจจะต้องทำ double glaze
ค่ะ
double glaze ประเภทที่มีอากาศอยู่ตรงกลาง แต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็จะได้ค่าไฟที่ลดลง
ใช่ค่ะจะคุ้ม
ถูก
ค่อยๆสะสมเป็นกำไรคืนมา
กว่า ค่ะ
ผมถามนิดนึงสิในฐานะที่เปิดร้านอาหารมาเนี่ย ให้ฝากถึงคนที่อยากเปิดร้านอาหารสิว่าแนวคิดหรือว่าถ้าจะทำร้านอาหารต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง
จริงๆที่คิดว่าเราต้องทำจากสิ่งที่เรารักก่อน
อืม
นะคะว่าเราจะทำอะไรหรือในธุรกิจไหนถ้าเรารักในสิ่งสิ่งนั้นแล้วเรารู้จักสิ่งสิ่งนั้นที่คิดว่ามันถึงจะทำให้เราไปได้ดีและอยู่กับมันได้นาน
อืม
แล้วก็เงินหรือว่าเรื่องอื่นๆมันเป็นกำไรที่เราตามมา
ถ้าถามนุ่นเนี่ยนุ่นคิดว่าคนที่คือด้วยความที่ตัวนุ่นเองไม่เคยทำร้านอาหารมาก่อน การที่เรามาทำตรงนี้มาจากความเป็นคนชอบกิน จริงๆนุ่นมองว่าคนที่จะมาเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารเยอะนิดนึงบางทีเนี่ยอาหารอร่อยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องปรุงเยอะหรือต้องแบบไปทำอะไรกับมันมาก แต่ถ้าคุณเข้าใจ nature ของอาหารเนี่ยเนื้อชนิดไหนต้องไปกับอะไรหรือผักชนิดไหนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอร่อยเนี่ยมันช่วยให้รสชาติมันชูขึ้นมา
อืม
มันอาจจะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติที่โดดเด่นแล้วก็อร่อยขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งมันเยอะมาก
อืม อืม คราวนี้ผมว่ากลับมาถึงเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะฮะอยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ร้านกับท่านผู้ชมรายการอรัญครบรสนิดหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคืออธิบายทางมาที่ว่าร้านนี้ซับซ้อนขนาดนี้ใช้ความสามารถที่หนึ่งอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังได้มาอย่างไง
อันนี้ จริงๆเนี่ยร้านเราเนี่ยอยู่ในซอยสุขุมวิท 51 แต่ว่าเผอิญร้านเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชั้นล่างก็จะต้องใช้ความสังเกตนิดนึงพอเข้ามาประมาณสัก 50 เมตรเนี่ยนะคะดูด้านซ้ายมือเอาไว้มันจะมีบาร์ญี่ปุ่นเล็กๆชื่อโอตารุแล้วก็โอตารุแล้วก็มีซอยเล็กๆอยู่ข้างๆโอตารุแล้วก็มองข้ามมาเนี่ยจะเป็นร้านขายยาชื่อเอเชียฟาร์มาซีจะเป็นตึกแถวอะนะคะร้านเราเนี่ยจริงๆอยู่บนชั้น
โอตารุโอตารุ
4 ของตึกเอเชียฟาร์มาซีพอเข้ามาเนี่ยดูด้านขวามือจะมีจักรยานจอดอยู่1คันก็นั่นคือทางขึ้นลองเช็คในเว็บไซต์แล้วก็ลองเช็คใน
ท่านผู้ชมโทรมาติดต่อ
Facebook เรามีแฟนเพจอยู่อะค่ะก็คือมีเบอร์โทรศัพท์ร้านอยู่ก็โทรมาถามได้ถ้าเกิดสับสนแล้วมาไม่ถูก
ครับ
ก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมาลองชิมอาหารแนว Western Home Cooking นะคะ ก็ขอเชิญได้ทุกวันนะคะ
อืม
ยกเว้นวันพุธร้านเรา
เป็นวันพุธ
ปิดวันพุธนะคะ ก็บรรยากาศสบายๆเป็นกันเองค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมากเลิกงานเหนื่อยๆก็
กันเองมากสบายมาก
มานั่งเล่นเนาะ
มาเหมือนมาบ้านเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราดูแล
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับรายการอรัญครบรสนะครับรสชาติแห่งความอร่อยรสชาติแห่งความสำเร็จท่านผู้ชมท่านใดที่มีอะไรติชมรายการนะครับหรือมีร้านอยากจะให้เราพูดคุยแบบนี้นะครับก็เชิญติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับรายการวันนี้เนี่ยขอบคุณมากเลยดร.รุ่งเรืองนะตาลขอบคุณมากให้เกียรติมาเชิญหลายครั้งท่านผู้ชมคนนี้คือไม่ค่อยว่างเชิญมายากมากเลยนะครับแล้วก็เจ้าของร้านสองท่านคุณกี้คุณนุ่นนะครับขอบคุณมากเราลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
เราต้องทำจากสิ่งที่เรารักก่อน
อืม
นะว่าเราจะทำอะไรหรือในธุรกิจไหนถ้าเรารักในสิ่งสิ่งนั้นแล้วเรารู้จักสิ่งสิ่งนั้นที่คิดว่ามันจะทำให้เราไปได้ดีและอยู่กับมันได้นาน
อืม
อาหารอร่อยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องปรุงเยอะหรือต้องแบบไปทำอะไรกับมันมาก แต่ถ้าคุณเข้าใจ nature ของอาหารเนี่ยเนื้อชนิดไหนต้องไปกับอะไร หรือผักชนิดไหนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอร่อยเนี่ยมันช่วยให้รสชาติมันชูขึ้นมา มันอาจจะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติที่โดดเด่นแล้วก็อร่อยขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งมันเยอะมาก
อืม อืม